มาไหม เดี๋ยว YouTube ต่อแล้วกัน ปิดเสียงดี ยังไงเนี่ย
We've got the Big Top.
Intermission time.
ภูมิแพ้ส่งต่อทางพันธุกรรม นมแม่มีคุณสมบัติเป็น เอช เอ ลดความเสี่ยงภูมิแพ้ได้ S Mom Club
เราอยู่กับรวมตัวละครผู้รอดชีวิตที่เหลือครับ ก็คือเอเลียด ดูเซกา
Dusekkar.
บิลเดอร์แมน แทฟ
Taf.
และตัวละครที่จะมาในอนาคตครับ ซึ่งหลังจากจบคลิปนี้แล้ว ผมจะเอาทุกคลิปมารวมกัน และแก้ไขจุดที่ผิดพลาดพร้อมกับพูดถึงประวัติตัวละครที่โดนลบ เรามาเริ่มกันที่เอเลียดกันก่อนเลยครับ โดยในเรื่องของข่าวใน Forsaken จะบอกไว้ว่า เอเลียดเป็นพนักงานดีเด่นที่สุดของ Builder Brothers Pizza หรือร้านพิซซ่าจากเกม Work at a Pizza Place โดยเขาจะทำงานแทบทุกตำแหน่งในร้าน และถึงแม้จะเป็นคนเดียวที่ดูแลร้านแทบทั้งหมด เขาก็ไม่เคยบ่นอะไร เพราะว่าเขารักงานของตัวเอง และมีความสุขเมื่อได้เห็นลูกค้ายิ้มตอนรับพิซซ่า แต่เขาก็ต้องมารู้สึกทนทุกข์จากความวุ่นวายที่ครูคิดได้ก่อเรื่องขึ้นกับร้านพิซซ่าครับ ก่อนที่จะทำการแบนสองพ่อลูก ไม่ให้เข้ามาในร้านพิซซ่าตลอดชีวิต ส่วนสาเหตุที่เขามาอยู่ใน Forsaken หรือกลายเป็นหนึ่งในผู้ถูกลืมนั้น ยังไม่เป็นที่ทราบกันแน่ชัดครับ ส่วนประวัติจริงๆของเอเลียดก็คือ เขามีชื่อเต็มๆว่าเอเลียดบิลเดอร์ที่ทำหน้าที่เป็นคนส่งพิซซ่า และยังเป็นมาสคอตของเกม Roblox ที่ชื่อว่า Work at a Pizza Place และเอเลียดบิลเดอร์เป็นสมาชิกในตระกูลบิลเดอร์ลูกชายของมิสเตอร์บิลเดอร์และเป็นพี่ชายของมีอาบิลเดอร์ด้วยครับ โดยมิสเตอร์บิลเดอร์ผู้เป็นพ่อ เขาเป็นคนก่อตั้งร้าน Builder Brothers Pizza ขึ้นมาครับ พอเรามาดูทั้งสองแบบแล้ว ก็พบว่าในเรื่องแทบจะไม่ต่างกันเลย เพราะเอเลียดก็ยังคงเป็นพนักงานร้านพิซซ่าเพียงแต่ใน Forsaken จะเป็นคนที่ขยันขันแข็งจนเป็นพนักงานดีเด่นครับ ส่วนใน Work at a Pizza Place เขาจะเป็นคนส่งพิซซ่า และเป็นมาสคอตของเกมนี้ครับ ซึ่งประวัติของเขาตอนนี้ก็ยังมีอยู่แค่นี้ เราคงต้องรออัปเดตในอนาคตอีกทีครับ ต่อไปจะเป็นดูเซกาใน Forsaken ชื่อจริงๆของเขาคือแมตต์ดูเซกและดูเหมือนว่าเขาจะรู้เรื่องการฟื้นคืนชีพมากกว่าคนทั่วไป แถมเขายังเคยดูถูกทูไทม์เพราะรู้ว่าลัทธิเดอะสปอนนั้นเป็นเรื่องหลอกลวง โดยใช้เวทมนต์ของตัวเองตรวจสอบ ซึ่งในตอนนี้เรารู้ประวัติของเขาแค่นี้ครับ อาจจะต้องรอในอนาคต ส่วนประวัติจริงๆของเขาก็คือดูเซกามีต้นแบบมาจากคุณแมตต์ดูเซครับ เขาเป็นอดีตผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคและหัวหน้าสถาปนิกของ Roblox ซึ่งปัจจุบันได้เกษียณแล้ว โดยเขาทำงานกับ Roblox ตั้งแต่ปี สองพันหก จนถึงปี สองพันสิบเก้า โดยหมวก The Duseka ก็สร้างโดยเชดเลสกี้เพื่อมอบให้แมตต์ดูเซกและกลายเป็นหมวกเอกลักษณ์ของเขาครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครดูเซกาในเกม FORSAKEN อีกด้วย คนต่อไปจะเป็น Builderman ในเนื้อเรื่องหลักของ FORSAKEN Builderman คือหัวหน้าของ Roblox ส่วนประวัติจริงๆของเขาก็คือ Builderman มีต้นแบบมาจากบัญชี Roblox ที่ชื่อว่า Builderman ซึ่งเป็นของเดวิดบาซากี้โดยเขาจะเป็น ซี อี โอ ของ Roblox และเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งของแพลตฟอร์ม Roblox ซึ่งเขายังคงพัฒนาแพลตฟอร์มนี้อยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ ต่อไปจะเป็น Taft
ฮัลโหล วาดดอกกุหลาบเหี่ยวเฉาไม่เป็นอะ เออ จะเริ่มจัด tier list เอ่ออะไรวะ จะเริ่มจัด tier list ตอนไหนดี อังกฤษระดับอะไรวะเนี่ยทำไมอ่านแค่นี้ยังอ่านไม่ได้เลยกากสุดๆไปเลย